มานะครับก็ วันนี้ก็จะมาลง ช็อตแค่คร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมาลง ที่ เดี๋ยว วันนี้เราก็จะมาเล่น Pet Sim กันนะ Pet Sim เอ่อเราจะเล่นเป็น Pet Sim Simulator X แล้วกันนะครับ สำหรับแบบนี้นะ Pet Sim Simulator X มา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  มาดูกันได้นะครับ ช่องผมนี่ เพิ่งแบบ เพิ่งทำนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีผู้ติดตามสักเท่าไหร่เลยนะ ก็มาดูกันครับ สัตว์เลี้ยงผม นี่สัตว์เลี้ยงผม แล้วก็ ดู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  ก็จะมาลงคร่าวๆนะครับ ชืบ ดูสิ ไปช็อปนะครับ มาที่ช็อป ชืบอืม รับเพชรรับเพชร โอ้ยผมไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงไว้ผมลืมเลย อ่าช่วงนี้ไม่ค่อยไปได้ไปตลาดเท่าไหร่แล้วผมขอไปตลาดก่อนนะครับทุกคน ไปเลย เสี่ยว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  อ่านะครับ ใครก็ที่คนที่ยังไม่ได้ติดตามผมก็ นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าใคร ไม่อยากติดตามผมก็ไม่ต้องติดตามก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากติดตามก็เชิญติดตามได้เลยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้แต่ อืมผมไม่อยากไปแล้วอ่ะคือ ตอนนี้เออใช่ใช่แล้วตลาดทำไมมันดู เดี๋ยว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 ผมกดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แค่นี้แล้วครับคน นี่เดี๋ยวนะ ไปตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ผมยังไม่ได้กดเลยนะ อ่า มาที่ตลาดกันต่อเลยนะครับ อืมทำไม hardcore ตรงนี้มันเขาขายดีจังเลย แค่เนี้ยนะฮะหนึ่งร้อย เอ็ม โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยสภาพ ใครจะ ใครจะ add ผมมา trade สัตว์ ของ Pet Sim ก็ได้นะครับ นะครับมาเทรดสัตว์ของแอสซิมก็ได้นะ ผมจะเทรดเฉพาะตัวที่ผมไม่ได้ใช้นะ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ ไอตัวนี้นะครับที่ผมกดอยู่นะครับ นี่ Easter Yeti นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือคาบิตินะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะซื้อ แล้วก็เทรดได้นะ ก็จะมีตัวสามตัวนี้ นี่ตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคนแค่นี้แหละ บ๊ายบาย